สวัสดีด้วยครับผม JUMBOH GUITAR FIRE โอ้โหเสียงนี่เรียกได้ว่าแสบดากแล้วก็มันจริงๆนะสำหรับเจ้า BOSS GX-10 นะครับ ตัวนี้เลยนะครับอ่ะก็พยายามที่จะให้เห็นหน้าตาของเอฟเฟกต์แล้วก็วิธีการเล่นของผมแล้วกันนะครับอ่ะโอเคผมก็ตั้งเสียงแบบคร่าวๆเลย เสียง clean นะครับง่ายๆเลย นะพูดถึงในเรื่องของเสียงดีมากๆครับผมไม่ต้องสงสัยเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือข้อได้เปรียบของเขาคือเล็กกระทัดรัดใส่กระเป๋ากีตาร์ผมว่าน่าจะยังได้เลยนะครับหรือใส่กระเป๋าแบบเล็กๆเนี่ยขนาดแบบว่าโอ้โหไม่ถึง1ไม้บรรทัดเองนะผมว่านะประมาณ20เซนหรือเท่าไหร่เนี่ย25เซนประมาณนี้ไม่เกินนี้หรอกนะครับเล็กมากๆนะครับเล็กเลยแล้วก็ แคบๆเล็กๆนะครับแล้วก็พกพาง่ายเรียกว่าพกพาง่ายแล้วที่สำคัญคือครบฟังก์ชันด้วยนะไม่ใช่เล็กแต่ว่าคุณภาพไม่ได้ไม่ใช่ เล็กแต่เอฟเฟกต์ที่ให้มานี่ดูโอ้โห เหลือๆนี่เลือกได้ข้างบนนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะตัวมันเล็กๆนะครับนี่ครับคือแบบโอ้โหแบบจุกๆ โอ้โหต่อออก มอนิเตอร์ได้เลยนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อออก phone ได้มี send return loop นะครับมี ต่อ footswitch control ได้อีกโอ้โหแม่เจ้า เฮ้ยจะคุ้มไปไหนวันนี้โอ้โหแล้วก็มี control ตัวนี้ด้วยนะครับก็แล้วแต่เราว่าเราจะเอาไว้ control เปิดปิด delay อะไรก็ได้แล้วแต่เราจะตั้งนะครับแต่นี้เวลาใครที่ซื้อของผมเนี่ยผมก็จะ ตั้งเสียงให้เป็นระบบ preset เลย นะครับหมายถึงว่ากดปุ๊บเนี่ยเป็นเสียงนั้นเลยไม่ต้องมามัวแบบ แต่งเพิ่มหรืออะไรเพิ่มแล้วนะครับเสียงโซโล่เนี่ย โอ้โหไงสุดจัดนี่แต่งไม่ถึงแบบ 5 นาทีนะ เมื่อกี้นี่ผมต้องบอกตรงผมเพิ่งรีวิวเจ้านี่เจ้า POD X3 ไปนะครับ แล้วก็มาถึงเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บ แล้วก็เจอเสียงที่ใช่เล่นเลยครับผม แต่งนิดๆหน่อยๆแค่นั้นเองนะครับ หาเสียงง่ายมาก โอ้โห นี่คือผมเปิด gain แค่นิดเดียวยังไม่ได้ boost อะไรเลยนะฮะ นี่ก็มันมีตัว boost อะไรแบบว่าต่างๆเนี่ยมากมายนะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับสมมุติว่าผมจะ boost OD อย่างเงี้ย ผมก็ลาก OD ลงมาเลยนะครับ มันก็ boost ได้เลย โอ้โหไงนี่คือแบบโอ้โหแบบ คือได้เลยอะไม่ต้องไปอะไรมากมาย คือลากปุ๊บใช้นิ้วเขี่ยได้เลยจอสัมผัสด้วยนะครับ ดีแล้วเสียงดีมากๆเลยขออนุญาต save ไปก่อนเสียงนี้ชอบมากๆนะครับนะคุณฟังดูเลยผมรู้ว่าคุณชอบแน่นอน โอ้โห โคตรมันมือนะครับแล้วก็มีเสียงอื่นๆที่ผมตั้งไว้อีก อันนี้ก็จะเป็นคนละแอมกันนะครับ อันนี้ใช้แอมอะไรเอ่ย เดี๋ยวผมขอไปดูนิดหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นใช้เป็นBridge Stack Amp โอ้โห แน่นอนนะครับถ้าสมมุติมันแหลมเกินไป เราก็ลดแหลมแล้วก็เพิ่มเสียงกลางดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมเพิ่มได้เลยเห็นไหม เห็นปะเฮ้ย EQ นะครับ ปรับง่ายๆเลยไม่ต้องไปอะไรมากมายนะครับนะ อยากจะ boost นะครับ boost ด้วยอะไรนะ ชุด shimmer ได้เลย โอ้โห เป็นไง บอกได้เลยครับว่าสุดจัดนะครับ โอ้โห เนี่ยนะ มันง่ายมากๆเนี่ย โอ้โห โคตรมันมือนะครับ คือต้องบอกก่อนนะ ใครที่มานั่งเล่นแบบผมเนี่ย คือมันจะรู้ feel รู้ feeling หรือว่า เฮ้ย มันเล่นแล้วมันมันมือถูกไหม มันเป็นยังไงถูกไหม บางทีเนี่ยเราเล่นแล้วมันไม่มันเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่อะไร มันอยู่หนึ่งเนี่ยเราปรับไม่เป็นถูกไหมครับ สองนี่คือเราไม่รู้จักวิธีการปรับ EQ หรือวิธีการปรับต่อหน้าตู้ต่อ send return หรือว่าไปต่อเข้ามิกเซอร์ยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ก็JUMBOH Guitar Fire มีไฟล์เสียงแบบนี้จำหน่ายเลยนะครับและเพียง 999 บาททักแชทมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะทำรีวิวนะครับ แล้วก็ไฟล์เสียงจำหน่ายหลังปีใหม่นี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้เอาคอมมา <laughs> ต้องขออภัยใครที่ดูคลิปแล้วอยากได้ไฟล์เสียงอดใจรอนะครับ ปีใหม่นี้เจอกันแน่นอนนะครับสำหรับไฟล์เสียงแบบเต็มฉบับเลยมีทั้งเสียง clean แต่ครั้น OD Solo แล้วก็มีเสียงนี้ด้วยนะครับนี่ save ไปเลยเดี๋ยว save ไว้ให้ดูเลยนะครับ save ไว้ก่อน ปึ๊กเนี่ยเห็นไหม save ไว้ให้ดูแบบเห็นเลยว่ามีเสียงนี้จริงๆนะครับ ใครที่ดูแล้วชื่นชอบผมบอกได้เลยครับ ต่อออกมิกเซอร์นะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะเนี่ยต่อออกมิกเซอร์แล้วได้แบบนี้ เห็นปะ นี่แหละครับนะต่อมิกเซอร์ได้เลยนะครับอ่ะจัดไปนะครับใครที่อยากได้ไฟล์เสียงอดใจรอนะครับ หรือว่าใครที่แบบว่าเอ้ยอดใจไม่ไหวแล้วอยากได้ตัวนี้เลย ทักแชทมาได้เลยนะครับนะ BOSS GX-10 นะครับ add ไลน์มาได้เบอร์โทร 0831655688 นะครับ add ไลน์มาแล้วก็ทักมาได้เลยพี่ผมอยากได้ตัวนี้เลยตัวที่พี่รีวิวแน่นอนว่ามีตัวเดียวตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้ประกันเหลือถึงเดือน 12 ปี 2025 โอ้โห เล่นไปเลยอีกปีนึงนะครับ ประกันเหลือๆเลย กล่องใบข้างในครบนี่อยู่นี่แล้วนะครับโอ้โหนะแล้วเสียงแบบนี้บอกตรงว่า โอ้โห จบอ่ะ จริงๆ ต่อเข้ามิกเซอร์ได้เลยนะแนะนำวิธีการต่อด้วยนะครับ มีวิธีการต่อ output โหมด โอ้โห เยอะแยะมากมาย BOSS ทำมาดีมากๆ เอฟเฟกต์เดี๋ยวนี้นะครับนะ โอ้โห BOSS เนี่ย Line 6 เนี่ย Zoom Digitech อะไรแล้วแต่เนี่ยนะเขาทำมาแข่งกันนะครับ คนที่ได้รับผลประโยชน์ก็คือพวกเราเนี่ยแหละนะฮะ ก็คือคนที่เล่นนี่เองนะครับ โอเค จัดไปใครอยากได้ จัดโหดี ดีเกินจริง โว้ว โอ้โห ไม่ต้องแต่งก็เล่นได้เลยเห็นไหมจัดไปครับผม แอดไลน์มาเลยเบอร์โทร 0831655688